พิธ
แล้วแต่เราจะเชิญ
ี ประเพณีนะครับ เล่นผีตะกร้านาโกนะครับ เดี๋ยวเราไปเชิญนาโกกันเนาะ เราต้องไปเชิญผีนาโกจากท่อน้ำนะ ตามประเพณีคนจีน นะ
โน่นเหรอ
ใช่ เอาท่อน้ำตรงนั้นดีกว่าเฮียนดี
รถอ่ะ ไม่มีรถ
นี่ไงท่อน้ำ
ไหน
นี่ไงท่อน้ำ เนี่ยเดี๋ยวเราดูนะ ตะกร้ามันจะขยับได้เอง
เอาเชิญซาโกหยีโก
นาโกนาโกซิงนาโกนาโกเชียนาโกนาโกไลโตโกยีโกซาโกไลนาโกนาโกซิงนาโกนาโกเชียนาโกนาโกไลโตโกยีโกซาโกไลอ้าว
ซาโกไว้
เฮ้ยทำไมมาง่ายอย่างวะปีนี้
ไป
อ้าว
เชิญ
โอ้ยมาแล้วเว้ย
นี่มาแล้วต้องให้โชคให้ลาภนะขอให้ลูกหลานรวยนะ
เฮ้ยตะกร้าดู <laughs> ตะกร้ามันอีกแล้ว
ดีใจ
เนี่ย ว่านึกว่าจะไม่ได้ไหว้ลือแล้วนะ <laughs> ตะกร้ามันสั่นเองวะจะยิง นะ ซาโกคำนับท้ายอิมเนี้ย
เชิญค่ะ เราต้องนั่งโต๊ะอ่ะ
เอากระดาษมาสิคะ
นั่งเอาเดี๋ยวโต๊ะคนหน้ามา
ใส่ถาดไว้เลยแม่ อันหนึ่งมาช่วยยกน้ำชา
เราต้องไหว้ก่อน ไหว้เจ้าในบ้านก่อน
มาตรงข้างหน้าข้างหน้า
เอาแม่นั่งไม่ไหวหรอก
แมนเอาเก้าอี้ไม้นั่นดีกว่ายี่หมู
ไหนเอามา เนี่ยเหรอ
เออ
ไม่งั้นไม่ไหว ไหวไหมเหลือเก้าอี้นี่แมน
ได้แล้วได้แล้ว
นะ
ได้แล้วได้แล้วอันนี้ก็ได้ครับ
มาเอาเก้าอี้นี้มา โอ้เจียเตะเอากระดาษมาสิมาเขียนเร็วๆแม่ มันเคอร์ฟิวนะคะปีนี้ไม่ใช่ว่าจะเล่นแหมเล่นข้ามวันข้ามคืน
ใช่ ของจะ2 ทุ่ม
แหม แม่ฉันเนี่ยพอเล่นเอา กระดาษปฏิทินมีเยอะแยะทำไมไม่เอากระดาษปฏิทินมาเธอไปช่วยแม่หน่อยไปขาเขากลับอีกแม่ไม่ต้องให้หนึ่งมันหยิบแม่
เออ
น่าดูเธอดูนะดื้อไหมยี่หมู
คนมันอย่างนี้แหละ คนมันดื้อ
เนี่ยโอ้ยมือตะกร้า
แม่แกดื้อ
เธอสั่นมือเองมาเนี่ย
นี่ค่ะ ดูค่ะ
เอ้ามือสั่นเองมาเนี่ย เอ้ยตะกร้ามันสั่นเองวะ
มืออยู่เฉยๆเลยค่ะ
ฉีกกระดาษมาจากแผ่น ฉีกมาหลายๆใบเลย อุ้ยตะกร้ามันสั่นเองวะ มันพิสดารเนาะ เหมือนเล่นผีถ้วยแก้วค่ะแต่ว่าไม่อันตรายเท่าผีถ้วยแก้ว สากอเจียเต้ล่ะ
เยอะแล้ว
เจี๊ยแล้วเอาลงมานี่ เอาลงมา เอาถาดผลไม้มา ฉันให้กินอิ่มๆก่อนแล้ว
เดี๋ยวตั้งก่อน
ฉันให้กินอิ่มๆก่อนแล้วฉันถึงถาม อันนี้เกณฑ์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  เกณฑ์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  เอาเขียนเลขบนส้มโอให้กูอีกนะ มันมีมาอยู่แล้วมาวะ
ส้มโอ โอชอบกิน
เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์อะไรเขียนมันชัดๆหน่อยสิไม่ใช่เด็กป.1 นั่น เออ ให้แล้วนะ3ตัวเลยซาใกล้เจ๊แจ๋นะครับซาแอเนี่ย โอ้ยรอก็เปล่า รอก็เปล่า
เพียงนางบอย นะโอ้ยก็ขับจากเอปอยก็ซาเอไม่เป็นเว้ยงวดนี้
โอ้ ไม่เขียนกระดาษไว้ ตัวนี้แหละเขียนให้แล้วเนาะ
อ่ะ
เนี่ย โอ้3ตัวตรงเลยจ้า ซากอเยี่ยขังบอ ขังสีเม ชิกสีเม ซีสีเม ชิกขังสี
ซาเอ 704
โอเคว่าไม่ถามละอ่ะเอาไปเก็บไป
<laughs>
ซากอ วันนี้โอ้ใช้เพียบอ ว่าใช้เพียบอครับงอแอนะ จริงซิกลาหรือโกหกว่าเปล่าวะ ว่าไม่เจอลืมมาปีหนึ่งนาปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอนา อาจารย์ นี่ถ้าเรารู้ว่าถูกลือตัวนี้3ตัวตรงนะเดี๋ยวว่าทำบุญให้นะ โอเคนะซาโกถ้าซาโกลือรู้นะเดี๋ยวว่าจะทำบุญให้นะลึกครับซาแอเลยนะ3ทีนะโอ้โห
อ่ะ จับว่ามา
มาฉันจะต้องลองจับเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ก่อน
ซาโก เอียจ่อห่วงนั่งนะ
จับดีๆจับตรงนี้
ห่วงนั่งอีจ่อนะ แล้วห่วงนั่งอีจ่อแล้วลือจะใจโบยไหม
นี่ข้างหลังต้องประคองไว้นะเดี๋ยวหงายท้อง
ห่วงนั่งอีจ่อนะ อาซาโก เนี่ยนะ ว่า จะได้เงินก้อนใหญ่ๆไหมเร็วๆเนี่ยถ้าจะได้นะเลือกครับเจ็กแอร์นะ ทำไมเงียบวะ ทำไมเงียบวะ
พูดไม่เข้าใจอย่าให้เข้าใจก่อนหน่อย
เข้าใจเปล่า
อาโก
เออให้เข้าใจ
ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่เร็วๆนี้ไหมถ้าได้นะ หรือเนี่ย คำนับมาให้วัว3ทีเร็วๆเร็ว ทำไมนิ่งวะ
ถามอะไรนะ
จะได้เงินก้อนใหญ่
จะได้เงินไหมก้อนใหญ่เขาอะ
ซาโก อีอุด เง่งจี้เอาตัวใกล้บอยโอ้ยก็ทรายเอโอ้ยก็เจ็กเอ
เนี่ย
อ้าว
ไม่ค่ะ อ่ะเราก็ได้ อะไรโกนะ
ซาโก
ซาโก ว่าจะได้เงินก้อนเยอะๆไหมร่ำรวยไหมถ้าร่ำรวยนะซาแอร์เลย
มัน คำนับนิดๆหน่อยเนี่ยอย่ามึนเด้
อย่ามึน เอาไม่เอาไม่ถามดิ
มึนทำไม
ซาโกเหรอ
เออ
ซาโกว่าจะได้ งานใหญ่เยอะๆไหมถ้าได้งานใหญ่ๆมีเงินเยอะๆนะซา
ทราย
ซาไง คำนับสามทีเลย
ครับทราย
สามที ได้งานใหญ่ ทำไมเงียบอะ
ทำไมเงียบ
สงสัยซาโกบอกให้เปลี่ยนแสนหนึ่งเป็นจะยิงเหมือนเดิมเปล่า
มาต้องฉันจะลองเล่น
เออมาโน่นเลย
ไม่คำนับเลย
มาไม่เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยว มาถือนี่
ไม่คำนับว่ะ เดี๋ยวให้เจะยิงถือไว้ก่อน อืม
มาถือนี่เดี๋ยวฉัน จะไปถามซาโกเอง แหม คึกคัก
โอ้ไม่เลยว่ะ
ชอบให้คนแก่ถือ
เออจริงด้วยทำนับใหญ่เลย
เออเห็นไหมบอกแล้ว เขาบอกแล้วให้
มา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 
ถือบอก
เดี๋ยวจะลองดูมาใกล้ๆค่ะเพราะว่าถ้าไม่ใกล้เนี่ยเสียงมันจะดาวคนฟัง
จะยิงทำนับใหญ่เลย เอาใหม่
YouTube เขาจะบ่นเอา
อ่ะ
ฉันไม่ได้ใส่ไวเลส
อ่ะ
ซาโกซาโก
อ่า
อืม
ดูนะ เอ้ยเปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ซาโกดีใจวะ
ดูดิ
ข้างหลังต้องประคองไว้นะ
ไม่มี ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ซาโกดีใจวะ
อย่าคึกขนองอย่าคึกขนอง
ดีใจดีใจ
ซาโกดีใจ
เออ
อะโกเฮ้ยอีแมนมึง
ไหม ซาโกดีใจอ่ะดูดิ
ไม่ได้มีวางไว้เฉย
ซาโกดีใจ
นี่ อาโก ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ไหม ถ้าได้นะโอ้
ๆเออ
โอเคได้ละโอเคว่าเลิกถามแล้วเอามาถามไอ้ยี่หมู
ซาโก้ว่าจะได้งานถมที่ใหญ่ๆไหมเงินเยอะๆไหม ซาแอเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ได้เว้ย
โห
ไอ้มึงพลิกหรือเปล่าอีแมน
โอ้
มาถ่ายตรงมือดิสิ
โอ้ได้
เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยมือเนี่ย
งานใหญ่ๆเลยนะร่ำรวยเลยนะ ปีนี้นะว่าจะได้งานถมที่เยอะๆเออโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวถูกพูด
ได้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 โอเค
<laughs> เนี่ยมันไปเอาเธอมาดูเอามาซูมใกล้ๆให้เขาดูเซ
เออ
ไม่ได้ทำอะไรนะ มือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ซาโก้งานที่บอกว่าถมที่นี่มันเป็นบ่อใหญ่ที่อยุธยานะเป็นงานใหญ่เลย
เขาจะรู้เรื่องไหม
ว่าจะได้ไหม บอกว่ายังไงถามหน่อย
เขาถามว่าได้เงินแล้วเขาก็คือได้แล้วผีมันรู้แค่นั้นแหละ
อ๋อได้เงินนะได้เงินถมที่ได้งานนะโอเค
อย่าไปถามผีมันเยอะเดี๋ยวผีมันงง
เออ โอเคโอเค
เออถือว่าโอเคนะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เอาเป็นว่า
ว่าได้แล้วว่าได้แล้วโอเค
ตะโก ว่าอูใช้บอถ้าอูใช้ซาแก่
โอ้โห
โอเคโอเค
แล้วขาของอ้วเจ็บอะหายไหมถ้าหายเจ็บ ซาแอ
ผีมันจะรู้เรื่องไหมว่าแม่ถามว่ามีเงินก็พอแล้ว
ถามอะไรกัน
เออเนาะเอาดูเด็ดมันไปเองมือไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นการเล่นผีตะกร้านะคะก็แบบ ปีหนึ่งมันจะทันเล่นได้ช่วงไหว้พระจันทร์
เดือนหนึ่งอ่ะ
เออเดือนหนึ่ง
ถามไม่ซิมเนี่ยว่าจะหายไหม
มา จะยิงเออซาโกไอคนที่ใส่เสื้อตัวเนี้ย เนี่ยตอนนี้ไม่สบาย ลาโกจะหายไหม แม่จะไปกระตุกทำไม
ดูดู
เออ
ดูนี่
<laughs>
จะหลุดมือเลยเมื่อกี้
อ่ะ อ่ะจะยิงมาเดี๋ยวไปเชิญท่านกลับเถอะ อ่ะ
แม่ไม่ถามเหรอ
ไม่เอา
เดี๋ยวเอา
แฟนค่ะ
เอาโต๊ะมา
จริงก็ไม่ถามเหรอ
เดี๋ยวเอาเงินมาให้ก่อน
เออเอาเงินนี่
เชิญผีมาแล้วเราก็ต้องให้เขาเอาเงินมารับเงินไปนะ
เออ
มารับเงินไป ปีหน้ามาใหม่
หน้ามา
อ้วต้องรวยกว่านี้นะ ต้องเฮงนะไม่งั้นอ้วไม่ไหวแล้วนะ อ้วบอกไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนเลย
เออเออเออ
ดีใจเว้ย
โอเคดีใจดีใจได้เงิน
เงินก้อนใหญ่ ที่อื่นก็ให้เลือกยิงเตี๋ยแผ่นเดียว
โอ้ได้ เป็นปึกๆนะเงินเป็นปึกๆนะ
เอาเงินไปใช้เอาเงินไปใช้
อืม
เงินเป็นปึกๆเลยนะโอ้โหตาโกนะโอ้โห
นะ
โอ้โห
ชอบเลยเนี่ย
เนี่ยก็จะให้เบิก
ตะโกตะโก
อ๋อเขาจะให้อีกรอบ
ให้
เนี่ย
อีกเหรออ่ะเขียนเขียนตะโก
ใส่ในนี้เลยอ่ะ นอ
อ่าอ่า
เอไปนอเจียนา
เอากระเถิบมาหน่อย
อะไร
อะไรวะ
อะไรวะ ต้องจับดี
งงวะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอา เขียนไม่ถนัด
ๆอืม
นะ
สองตัวแล้วไง
อืม
สีหมี
มาลึกเขียนใหม่ไปว่างง
งงเขียนใหม่
สองตัวสองตัวมา
อ่ะสองตัวสองตัว
เอาชัด
เขียนใหม่ สาม
อ๋อ
แปด
เบอร์ของไอ้ไงที่เอที่พระฤาษีเสียงพระฤาษีอะ
ถ้าจะปล่อยอ่ะ
อืม
เออสาจะโปย
ซาจะปล่อยซาจะปล่อย
สาจะโปย
สีหมี
สีหมี
เอเอ
สาจะโปยสีหมี
เอนาสโก ข้างล่างนะนะ
เอาใหม่เอาใหม่นะเจ้าแอเจ้าแอ
เจ้าเอ
เจ้าแอสองตัวนะ
โอ้สวยเว้ยรอบนี้
เออเหมือนกันน่ะ
งวดนี้ให้สวยค่ะ
สวยเลย โอ้โห
ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนนะคะอาโกลือต้องชนะอีแม่น้ำหนึ่งนะถ้าลือชนะนะลือจะเลิศมากเลยครับซาแอสามทีสิ <laughs> โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเชิญโกกลับดีกว่าเนาะ
โอ้ เขียนสวยนะ
ปีนี้มีเคอร์ฟิว
ตั้งไว้
โอ้
นั่งนี่ก่อน
อ่ะกินน้ำชาหน่อยเปล่า
เดี๋ยวได้เงินเยอะๆ
โอ้โห
เอาน้ำ
เนี่ย
กินน้ำชาก่อนไปก่อนแล้ว
ชาให้กินหน่อย
ยกไปเลยนะคะ
ให้สโกกินน้ำชาก่อนไป
โอ้โหสวยนะตาโกเขียนสวย
อ่ะ เติมนิดนึงอ่ะ
เติมนิดนึงเออ
ตั้งไว้ข้างบนนี้เลยให้กินให้สบาย
อืม
โอ้ตาโก พระประธานเนี่ย
ถ่ายตอนเล่น
นะ
ซาโกอ่ะเจชูนาต้องปรุงอีฮวกใช้ตัวถังนา รางวัลที่หนึ่งนา อาโกพาไปจับทิ้งอ่ะ หลายๆใบเลย เนี่ย
<laughs> ขอให้ได้นะ
ใจบอย ขอให้ได้ทิ้งเถอะ โอ้ก็ซาเอ ปอเจ็ดเอ ได้เว้ย
อ่ะได้ได้อ่ะให้ก็ให้
ลงไปซัวปาล์มซื้อที่บ้านนอกนะ
เหรอ
เออ
รางวัลที่หนึ่งมันอยู่บ้านนอก
สัวปลานะ โอ้
อ่าไปไปไป
สัวปลาสัวปลา
อ่ะรับไปรับไป
โอ
อ่ะรับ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 
้
ลา
โอ้โหยังจะเขียนหวยให้กูอีก
สาธุ โอ้โหตัวเดิมเลยตัวเดิมตัว
โอ้โห
ข้าง
เดิม
เออตัวเดิมตัวเดิม
ล่าง
ตัวเดิมตัวเดิม
งั้นใบนี้กูไม่เผานะ
ตัวเดิมนะเว้ย
โกเชี่ยนะ
ฮะตัวเดิมอ่ะ
ขอให้ชาวนั่งอูจี้ตัวถังนา
โอ้โห
<laughs> เอออ่าโอเคโอเค
โอ้โอเคโอเคซาโก
โอเคโอเคโอเค
ซาโกโอเค
มันต้อง12 ทีไง
ฮะ
ปีเนี้ย
อืม
โอ้
ไป
ย
ไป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 แมน
ใส่ถาดไป กีฬา ไป
ปีนี้มันเคอร์ฟิวไง 2 ทุ่มแล้ว ซาโก
ไป เฮ้ยอย่าข้ามหัวนะ
เราก็จะเชิญไปแล้วนะคะ เชิญกลับก็ต้องกลับที่ท่อน้ำเหมือนเดิม ผีตะกร้าก็ต้องกลับท่อน้ำ โอ้อย่างเฮี้ยนเลยเว้ย ผีตะกร้าแม่งเฮี้ยนดีเว้ย
ปีนี้ดีใจ
<laughs> อ๋ออย่าสั่นแรงดิตะกร้อ
ตะโกเชี่ยนะตะโก
ผีตะกร้ามันสั่นนะ
เอาถอดเสื้อ
เออต้องถอดเสื้อ ปักตรงนี้ได้มั้ง
ยกอีกที ตะโกตึ้งหัวตึ้งอ่ะ ไปละ
เฮ้ยไปแล้วเว้ย ทำไมไปง่ายจังวะ
มาง่ายไป
ก็เสร็จพิธีเล่นผีตะกร้านะคะ ตามประเพณีของคนจีนนะคะในคืนวันพระจันทร์ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะกับเลขตัวนี้นะคะ อาจารย์มี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ